โอ้โห เปิดรายการกันล้ำขึ้นนะใช่ปะ
จริง
จริง
ยอดต้องขึ้นแล้วแหละ
<laughs> ให้กับค่าอุปกรณ์นะฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
นี
มองกล้อ่งไหนคะเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ห้าหกกล้อง
กล้องโดนแล้วกัน
อ๋อเหรอ
<laughs> เออเรามาแคมปิ้งกันที่นครนายกนะฮะ
ใช่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะขับมาแค่สองชั่วโมงนิด
เออ มันกำลัง feel มันกำลังแบบเป็นกระแสเลยฮะแคมปิ้ง
ๆเอออากาศกำลังดี อ่ะอ่ะ
ใช่กวางบอกว่าแบบมีแต่งานนะฮะอยู่ใน ไอ จี
อืม
ก็เลยอ่ะมาว่างปุ๊บออกทริปกันหน่อยต้องมีกางตรงกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำอาหารดูทำ
ใช่ อันนี้เราอยู่สวนยายเภา
อ่าสวนในเผาใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวมาลองทำอาหารสไตล์แคมปิ้งดู
ก็คือ
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด
อ่าอ่าชิวๆเอาผัดกับไข่นู่นนี่นั่นเตาแก๊สเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวมาดูด้วยว่าจะ
นะคะ อืม เผ็ดไหมอ่ะ
เละไม่เละ
รู้ จุดไฟเองเหรอ
พี่กวางต้องจุดไฟเองนะ
สบาย
สบาย เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะใช้เป็นแนวทางหรือจะเป็นอุทาหรณ์เดี๋ยวจบคลิปมาดูกันมาลุย
ไอ้
ดูทรงแล้วแค่ไข่ต้มแล้วก็ไปกินที่บ้านเดียวดีไหม
จริง จะทำอะไรเนี่ย ยุ่งยาก
อ่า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 
มาเริ่มดีกว่า เดี๋ยวแสงหมด เดี๋ยวก่อนจะจุดไฟแล้วแบมก็เตรียมอุปกรณ์
มาม่ากี่ซองดีฮะซองเดียวเนาะ
อีกซองไว้แก้ไง
มันก็ดูไม่พอ
เผื่อไม่อร่อย
พี่ต้องเปิดอันนั้นนิดนึงเปิดหมุนสีส้มนิดเดียวพอแล้วเอานิดเดียวนิดเดียว
เธอเธอไปไกลๆกล้องเราต้องหันหน้ามาด้านนี้
นั่นแหละ
Yes! Yes!
ประสบการณ์การเที่ยวที่ไปทำอาหารนี้ทำเองไหมคะขึ้นเขาลงห้วยมานะ
ไม่ ซื้อกินหมดเลยฮะโอ้โหเอาแล้วจะต้องขอบคุณทีมงานอีกครั้งแล้วนะฮะ
สุด
หมักไว้เรียบร้อยค่ำคืน
สุดสุดอืมอืมจริงจัง
ป๊อปป๊อปป๊อป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลือกนะ ว้าว โหพี่พี่ดูฝั่งโน้น
เออเนี่ยจริงจังเฮ้ยไปเออไปขอเขาสักสองสามท่อนไหม
ยืมไหมยืม
ต่างกันจนโน้นลิบลับเลยอะ
ดี
เธอเอาไส้กรอกมาหน่อย
ได้เลย นี่จ้ะ ไส้กรอกนี้ก็กินได้เลยนี่ฮะ
กินได้เลย
เอ้าต้มทำไมอ่ะ อร่อย อร่อยแล้วชีวิตจะเอาอะไรลำบากจะมาหา happy กับสิ่งที่มี เมนูแรกสำเร็จแล้ว ตั้งชื่อเมนูเร็ว เอ่อตั้งชื่อคือ เอ่อ <laughs> ออโตเก๋อืดๆ
ชิมดีกว่าจะกินแบบฉบับสาวเกาหลีนะคะกินกับหม้อ
อืม
อืม
ได้ไหม
อืม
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 โอ้
กินบ้าง
ดีงามมาก
อ่า อ่า เฮ้ย
ในส่วนของเตานี้เป็นไงบ้างฮะ เรามีพกผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญเบสครับ เราได้ยืมมาจากอีกช่องนะฮะเป็นไงบ้างครับคุณเบสฮะ
อ่าร้อนครับตอนนี้อากาศมันร้อน
ร้อนนะฮะโอเค
ล่าสุดคือไปยืมเต็นท์ข้างๆมาแล้วครับ
คุณ จบไหม
จบ
หมายถึงว่าติดแล้วฮะ
ไม่จบคลิปเถอะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะกวาง
อร่อยมากค่ะไม่มีใครแย่ง
นึกสภาพแบบ เฮ้ยปรบมือให้กับพี่เบสดิครับรออะไร
เฮ้ย สุดยอดอ่ะ
ปะแปะแปะแปะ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 
อ๋อไม่ไม่โน ไม่มีอีกฟองหนึ่งอยู่ในนั้นทำไมไม่หาล่ะโอ้ที่รักกางเกงเปื้อนเลยดูดทำไมมันแรงดูสิ
เดี๋ยวเนี่ยมาแคมป์ใครใส่กางเกงขาวมาแคมป์วะ กูนี่กูนี่
เอาถังหนีบ
แดง
ไม่เคยเหนื่อยเพื่อหมูปิ้งขนาดนี้เลย ได้แล้วนะขาดข้าวเหนียวอะทุกคนแล้วทีมงานบอกต้องหุงอะแบบไม่เอาแล้วพอกันที หอมมากนะกวางชิมก่อนหน่วยฆ่าตาย <laughs> ไม่ใช
เหมื่อนจะดี
อ่ะงั้นเรากินก่อนนะ อือหืออือหือ
ถูกไหม
perfect ใช่สุกกำลังดี
ชิมหน่อย
ดีป่ะ
อืม หมักเองเหรอ
ใส่เนี่ยมึงอ่ะ
อร่อย
อืม เยี่ยมเก่งมากเฮ้ยแนะนำเลยนะทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกของแบมเหมือนกันแล้วแบมรู้สึกมัน work มากคือพูดถึงข้อเสียเรารู้ๆอยู่อากาศคือมันอ้าวมากมันร้อนอะไรเงี้ยนะฮะแต่นครนายกอาจจะไม่ได้เย็นมากหรอกใช่ป่ะมันก็ไม่ได้สูงไม่ได้เข้าแบบขึ้นเขาอะไรเลยนะแต่ว่าแบบ feel มันได้อะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราไงมันคือบรรยากาศโดยรอบที่แบบทุกคนกางเต็นท์หมดอะชอบมาก
ถ้าให้มาอีกมาไหม
ไม่เอาครับ
มาเองแบบไม่มีทีมงาน
<laughs> มามาจริงอยากมา
แล้วใครจะกางให้
ใช่ต้องมีทีมงาน
จริงจังมากอะไรไม่ถูกเหรอ
หลายคนสงสัยว่ากินยันมืดเหรอเปล่า จุดไฟยันมืดฮะ <laughs> ชอบไหม
ชอบ
บอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มากนี่เป็นหนึ่งในทริปที่ happy ที่สุดในรอบปีเลยนะ
เพราะปีนี้ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> แนะนำ
อืม
ก็เป็นการเปิดประสบการณ์เพราะว่านี่เป็นการแคมปิ้งครั้งแรกของแบมอย่างที่บอกนะ
ทีมงานแบบเหงื่อออกอ่ะ
เออ ใช่ แต่ถ้าใครแบบอยากดูสไตล์การเที่ยวแบบแคมปิ้งก็สวนยายเภาก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันใครดูคลิปแล้วมีที่เจ๋งๆอ่ะบอกหน่อยอยากไป
เออ
ประเทศไทยอ่ะมีที่เที่ยวดีๆเยอะ
เยอะมาก
เยอะแบบไม่ไม่แพงเลยช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะไปเห็นอะไรสวยๆงามๆกันเนอะ
ก็ใครอยากให้ไปที่ไหนไปทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาเยอะๆเนาะไปนะ
ไปแล้วอย่าลืม subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับ บ๊ายบาย
She like the way I sing, the way I fuck. Yeah, shawty like a piece of chalk. Before I write, I like to break her off. Whoa. Shit is like an easy flow. That habanero spicy mango flow. Yeah. Coming straight out the bungalow. I keep my shit on the bungalow.